หนังสือกิจการบทที่24 5 วันต่อมา มหาปุโรหิตอนาเนียจึงลงไปกับพวกผู้เฒ่า และทนายคนหนึ่ง ชื่อเตอร์ตุโร และได้ยื่นฟ้องเปาโลต่อผู้ว่าราชการ ครั้นเรียกเปาโลเข้ามาแล้ว เตอร์ตุโลก็เริ่มฟ้องกล่าวหาว่า เรียนท่านเฟลิกซ์ที่เคารพ พวกข้าพเจ้ามีความสุขสงบยิ่งนัก เพราะท่านและเนื่องจากท่านเห็นการไกล ประเทศนี้จึงเกิดการปฏิรูปขึ้นในทุกหนทุกแห่ง และในทุกด้าน พวกข้าพเจ้าน้อมรับสิ่งนี้ด้วยความสำนึกในบุญคุณอย่างยิ่ง แต่เพื่อมิให้เป็นการรบกวนท่านมากไปกว่านี้ ข้าพเจ้าขอวิงวอนท่าน ได้โปรดอดกลั้นรับฟังเราโดยสังเขปดังนี้ พวกข้าพเจ้าพบว่าชายคนนี้เป็นเหมือนโรคระบาด ปลุกปั่นให้เกิดการจลาจลในหมู่ชาวยูดายทั่วโลก และเป็นแกนนำคนหนึ่งในนิกายนาซาเรต เขาพยายามจะทำให้พระวิหารเป็นมลทิน พวกข้าพเจ้าจึงจับกุมเขา โดยประสงค์ที่จะพิพากษาเขาตามกฎบัญญัติของพวกข้าพเจ้า แต่นายพันลูเซียกลับเข้ามาใช้กำลังชิงตัวเขาไปจากมือของเรา และสั่งให้เรียกผู้กล่าวหาเขามาหาท่าน ขอให้ท่านโปรดไต่สวนเขาเอง แล้วท่านจะทราบความจริงของข้อกล่าวหาทั้งปวง ที่พวกข้าพเจ้าฟ้องเขาได้อย่างแน่ชัด พวกยูดายก็ร่วมกล่าวหาด้วย โดยยืนยันว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเช่นนั้นจริง เมื่อผู้ว่าราชการพยักหน้าให้เปาโลพูด ท่านจึงตอบว่า เนื่องจากข้าพเจ้าทราบว่าท่านเป็นผู้พิพากษาของประเทศนี้มาหลายปีแล้ว ดังนั้นข้าพเจ้าจึงยินดีที่จะขอแก้ต่างเพื่อตัวข้าพเจ้าเอง ท่านสามารถตรวจสอบได้ว่า เมื่อไม่เกิน12 วันมานี้ ข้าพเจ้าได้ขึ้นไปนมัสการที่กรุงเยรูซาเล็ม พวกเขาก็ไม่ได้พบเห็นข้าพเจ้าโต้เถียงกับใคร หรือยุยงฝูงชนแต่อย่างใด ทั้งในพระวิหาร ในธรรมศาลา หรือในเมือง และพวกเขาก็ไม่สามารถพิสูจน์ตามข้อที่กล่าวหาข้าพเจ้าได้ แต่ข้าพเจ้าก็ยอมรับต่อท่านว่า ข้าพเจ้าปรนนิบัติพระเจ้าแห่งบรรพบุรุษของเรา ตามทางซึ่งเขาเรียกว่ากลุ่มมิจฉาลัทธินั้น โดยเชื่อในทุกสิ่งที่ได้เขียนไว้ในกฎบัญญัติ และในหนังสือของผู้เผยพระวจนะ ข้าพเจ้ามีความหวังในพระเจ้า เช่นเดียวกับที่พวกเขาเองก็มีความหวังว่าทั้งคนชอบธรรมและคนอธรรมจะเป็นขึ้น ด้วยเหตุนี้ ข้าพเจ้าจึงฝึกฝนตนเองในการรักษามโนธรรมให้ปราศจากบกพร่อง ทั้งต่อพระเจ้าและต่อมนุษย์ ครั้นล่วงมาหลายปี ข้าพเจ้าขึ้นไปเพื่อนำทานมาสู่ผู้ร่วมชาติของข้าพเจ้า และเพื่อถวายเครื่องบูชา ขณะที่ถวายอยู่นั้น พวกเขาก็เห็นว่าข้าพเจ้าได้ชำระตัวแล้วในพระวิหาร โดยไม่มีฝูงชนหรือการวุ่นวายแต่อย่างใด แต่ก็มีพวกยูดายบางคนจากมณฑลอาเซีย ถ้าเขามีเรื่องที่จะกล่าวหาข้าพเจ้า ก็ให้เขามากล่าวหาข้าพเจ้าต่อหน้าท่าน มิฉะนั้นก็ให้คนเหล่านี้ลองกล่าวดูเองก็ได้ว่า เขาพบความผิดใดในตัวข้าพเจ้า ขณะที่ข้าพเจ้ายืนอยู่ต่อหน้าสภาเซเฮดริน นอกเสียจากเรื่องนี้เรื่องเดียวที่ข้าพเจ้าได้ร้องขึ้น ขณะที่ยืนอยู่ท่ามกลางพวกเขาว่า การที่ข้าพเจ้าถูกพิพากษาต่อหน้าท่านทั้งหลายในวันนี้ ก็เนื่องจากการที่คนตายจะเป็นขึ้น ฝ่ายเฟลิกซ์จึงรู้จักเกี่ยวกับทางนี้ชัดแจ้งมากขึ้น จึงสั่งเลื่อนการพิจารณาไว้ก่อน โดยกล่าวว่าเราจะตัดสินคดีของท่าน เมื่อนายพันลูเซียลงมา เฟลิกซ์สั่งนายร้อยให้คุมตัวเปาโลไว้ แต่ก็ให้มีอิสระบ้าง และไม่ขัดข้องที่จะให้คนของท่านมาจุนเจือท่าน หลังจากนั้นอีกหลายวัน เฟลิกซ์มาพร้อมกับภรรยาของเขา ชื่อดรูซีลา ซึ่งเป็นชาวยูดาย ท่านให้เรียกเปาโลมา แล้วฟังเปาโลกล่าวเกี่ยวกับการเชื่อเข้าสู่พระคริสต์เยซู แต่ขณะที่เปาโลกล่าวถึงความชอบธรรม การเหนี่ยวรั้งตน และการพิพากษาที่จะมาถึง เฟลิกซ์ก็กลัวและกล่าวว่า พอแค่นี้ก่อน ท่านไปได้ ไว้มีโอกาสเราจะเรียกท่านมาอีก ขณะเดียวกัน เฟลิกซ์ก็หวังว่าเปาโลจะให้เงินแก่ท่าน ดังนั้นท่านจึงเรียกเปาโลมาสนทนากันอยู่บ่อยๆ2 ปีผ่านไป โปรากิโอเฟสโตมาเข้ารับตำแหน่งแทนเฟลิกซ์ แต่เฟลิกซ์อยากเอาใจพวกยูดายจึงปล่อยให้เปาโลถูกขังไว้